โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับต่อมานะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละคร Upgraded Camera Spider อ่าคนดูนะต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าที่เนี่ยอดหลับอดนอนนะ มาสุ่มตัวละครให้คนดูได้ดู เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคนดูนะฮะตัวละครนี้หาได้จากช็อปก็คือนี่เลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ใครที่มีทุนหน่อยก็เติมได้นะครับผมหรือใครที่ไม่มีทุนนะฮะช่องมหาเทพแบงค์ก็มีโพสต์ออฟฟิศนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มดูกันเลย let's go โอเคครับผมพร้อมแล้วนะครับที่เราจะมารีวิวตัวละครเจ้า Upgraded Camera Spider นะครับผมจะลงเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับเหมือนสุนัขอยู่นะ <laughs> ค่าลงนะครับสี่ร้อยเหรียญนะ สรุปแล้วนะครับเป็นตัวที่มี damage นะครับทุกคนไม่ใช่ตัว buff หรือตัวอะไรนะครับ damage เจ็ดร้อยห้าสิบครับ range นะครับหรือวงกว้าง ยี่สิบ ครับ cooldown หนึ่งและเคลื่อนที่ในการโจมตีด้วยนะครับ space ยังไม่มีครับผมเราสามารถเดินได้หมด สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า วงเนี่ยอยู่ในอยู่ในวง ผมคิดว่าน่าจะเป็นวงนี้นะเดินได้ทั่วเลยนะความเร็วในการเดินนะครับ สิบสี่ ผมจะอัพต่อเลยแล้วกันนะเลเวลสองครับผม cooldown เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับผม damage หนึ่งพัน ครับวงกว้าง ยี่สิบห้า นะ space ยังไม่มานะ วงกว้างเพิ่มมา ห้า นะครับก็เป็น สี่สิบ นะครับแล้วก็ speed ยัง สิบสี่ อยู่นะฮะค่าอัพก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมอัพเป็นเลเวลสามครับเลเวลสามครับ damage สองพัน แล้วนะครับผม rate สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสามสาม space ก็ยังไม่มีนะครับระเบิดเวลายังไม่มา <laughs> แล้วก็วงกว้างนะครับในการเดินนะสี่สิบห้านะครับผมวงกว้างอยู่นะคุณดู แล้วก็นะครับ speed ก็สิบสี่นะครับยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเอฟเฟกยังไม่มีอะไรมากมายนะครับเหมือนมันจะไม่เดินเหมือนมันจะบินนะบินไอ้พ่นนะคุณดูแล้วก็ไปโจมตีเขานะประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมก็จะอัพนะครับเป็นเลเวลสี่นะเลเวลสี่นะครับผม damage สองพันห้าร้อยนะวงกว้าง สามสิบห้า ครับ cooldown ศูนย์จุดสองห้า ครับ space ศูนย์นะครับผม walk วงกว้างนะ ห้าสิบ นะครับเพิ่มมา สิบ เลยนะ แล้วก็ walk speed นะครับ สิบสี่ นะครับทุกคนเนี่ยเห็นป่ะมันตามเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเออมันตามตัวแรกนะคนดูดูดิเห็นป่ะว่าเราตั้งเป็น first ไงไม่ตามได้ไง <laughs> เหมือนจะออกมาจากเอ่อลำกล้องหรือเปล่านะใช่ไหมเออนะครับผมมาดูดิคนดูเท่นะผมว่าผมชอบเลยเหมือนมันเอาไปเล่นตรงอินได้ชิวๆเลย <laughs> เท่เลยอะ อ่ะโอเคครับผมมาดูเลเวลที่ห้าต่อเลยครับผมตันที่เลเวลห้านะครับผมสำหรับ Upgraded Camera Spider นะ damage อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับวงกว้าง ห้าสิบ ครับ cooldown ศูนย์จุดสองห้า ครับ space มีแล้วนะครับผมระเบิดเวลา สิบห้า นะครับผมแล้วก็ walk rate หกสิบ นะครับ walk speed สิบห้า นะครับสรุปแล้วนะครับ speed เพิ่มมาหนึ่งเอง walk rate ก็เพิ่มมา ยี่สิบ นะครับผมอ่ะผมขออนุญาตขายตัวละครตัวนี้ทิ้งแล้วกันอ่ะคนดูมาดูนะครับผมเป็นไงเดินเลยครับผม โอ้โห โอ้โห เดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับ space วางระเบิดไปเลย ตุ้ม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 อ่ะผมจะลงน้องให้เยอะขึ้นกว่านี้นะฮะ นี่นะครับผมจะอัพให้ตันไปเลยนะครับ ไปช่วยกันนะฮะ เออ นะครับ เดินกันทั่ว map เลยทีนี้นะครับ ว้าวุ่นกันเลยนะ เอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็น spider ผมก็คิดว่ามันเหมือนสุนัขไงไม่รู้ <laughs> ผู้พัฒนาเกมเขาทำมาดีมากเลยนะ เออ สีมันสวยด้วยเนี่ยคุณดูดูดิ มันเดินทั่ว map เลยอะเนี่ยวงกว้างอะคุณดูเนี่ย ดูมันเดินทั่ว map ได้เลยนะเนี่ย ถ้าวางสองตัวนะครับ โคต <laughs> รจะโกงเลยอะตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบบเอาไปลงใน Endless ได้เลยนะ ใครที่แบบชอบชอบฟาร์ม Endless นานๆนะ spider ต้องมีแปดขาเด้เออทำไมนี่มีแค่สี่เองนะผมคิดว่ามันเป็นสุนัขนะ เอ้ยนะครบแล้วทีนี้ผมจะลง spider สิบห้าตัวเลยนะ โอ้โห ไม่ต้องเกิดเลยนะครับ monster ผม <laughs> นะโหดมากมากโอ้โหแป๊บเดียวเองนะฮะคนดู เป็นยังไงบ้างครับผมกับตัวละครนะฮะ Upgrade Camera Spider ไง ผมคิดว่าคุณดูน่าจะต้องมีบ้างแล้วนะ ของมันต้องมีนะคุณดูนะ เออนะ โอ้โห ผมว่ามันโหดเลยอะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ โอเคครับผมก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีวัดสวัสดีครับ